กล้อง Anytek A สี่สิบหก นะครับ ติดตั้งบนรถ isuzu D-Max ตัวปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้น่าจะเป็นปี สิบสี่ ตัวครบรอบครบรอบ หกสิบ ปีนะ ภายในอย่างสวยเลย อ่ะ ดูวิธีการใช้งานกันครับ พอเราสตาร์ท เราสตาร์ทรถขึ้นมาครั้งแรกนะ มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะดับกุญแจก่อนนะครับ ให้มันดับก่อน นะ shut down after นี่ ให้มันดับแป๊บหนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ อ่า ผมออนกุญแจนะ นี่ พอเราออนกุญแจขึ้นมาปุ๊บ มันจะขึ้นมาเป็นกล้องหลังให้เราเห็นเลย เห็นไหม เห็นไหมครับ กล้องหลังเนี่ยเราสามารถปรับขึ้นลงได้ เห็นไหม ปรับระยะมันได้ ถ้าสมมุติผมปรับไว้อย่างนี้ แล้วผมใส่เกียร์ถอย อ่า ผมใส่เกียร์ถอยนะ อืม ต้องออนกุญแจ นี่ ผมใส่เกียร์ถอย เห็นไหม มันจะปรับภาพให้เป็นภาพมุมกว้างให้ เห็นไหมครับ พอเราปิดปลดเกียร์ มันก็จะเป็นภาพมุมนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถดูอันนี้แทนกล้องหลังได้เลย ถ้าเราอยากเราอยากดูกล้องหน้าเราก็ปัดนะ อันนี้แบ่งเป็นสองข้าง ปัดอีก แบ่งเป็นอันนี้เป็นหน้าอย่างเดียว ที่เห็นขีดๆไม่ใช่แล้ว มันติดสายติดสายติดอะไรอยู่ข้างหน้านี่ พี่เขามีไอ้นี่เยอะ เครื่องรางของขลังเยอะ อ่ะ เรามาดูวิธีการตั้งค่านะครับ กดแตะเข้าไปนะครับ กดบ้าน นะ อ่ะ setting ครับ อ่า เขาถามว่าอยากจะหยุด ต้อง ต้องหยุดการบันทึกนะ โอเค เพราะว่าไงเราก็ต้อง เราจะได้เข้าไปตั้งค่า ผมหาเปลี่ยนภาษาก่อน นี่ language ครับ ขอเป็นภาษาไทย นี่ อ่า โอเค ตั้งวันที่ก่อน วันที่ นะ ยี่สิบสองครับ เดือนสิบสอง วันนี้วันที่สิบแปด อ่า บ่ายสาม บ่ายสามนี่ สิบห้า สิบสอง เรียบร้อย โอเคกดกลับครับ ตั้งนาฬิกาเรียบร้อยแล้ววิธีการ format card นะอยู่ในนี้แหละนี่เห็นไหมเขียน format card แต่มาถ้ากดตกลงปุ๊บมันก็จะทำการ format เห็นไหมเรียบร้อยนอกนั้นแทบไม่ต้องตั้งอะไรเลยพักหน้าจอไหมไม่ต้องพักความตั้งค่าความสว่าง ปานกลาง อ่ะ วิสัยทัศน์ตอนกลางคืนคืออะไร ตรวจจับความเคลื่อนไหวปิดอ่ะวิสัยทัศน์ตอนกลางคืน เปิดเด้ น่าจะเป็น ดับเบิลยู ดี อาร์ นะครับวิสัยทัศน์ตอนกลางคืน บันทึกเสียงระบบสั่นต่ำโอเคครับ เรียบร้อยนะกดกลับมาที่เครื่องบันทึกมันก็จะบันทึกเหมือนเดิม นะ อ่าฮะเท่านี้เป็นเรียบร้อยครับถ้าสว่างถ้าสว่างน้อยไปก็เพิ่มได้ ถ้าสว่างมากไปก็อยากลดก็ลดตรงนี้ได้ก็จะประมาณนี้ครับ อยากจะปิดหน้าจอนะครับ กดนี้ก็ปิด นี่มีปุ่มอยู่ข้างล่างนี่หนึ่งปุ่มนะครับกดแล้วมันก็ดับอยากให้มันติดแต่ที่จอจอถึงไหมอ่าอยากให้ติดแต่ที่จอก็ได้ครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกล้อง Anytek A สี่สิบหก นะครับ ดูใช้แทนกล้องหลังได้เลย นะเราจะได้มุมที่มันลึกๆด้วย ปึ๊บกล้องถอยครับ นี่เป็นไงโอเคครับประมาณนี้